ป๊าดเบิ่งพี่น้อง ฟ้าครึ้มคักขนาดพี่น้องเอ้ย มืดบักคักเลย เป็นตาย้านขนาดพี่น้อง อยู่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรเนาะพี่น้อง เบิ่งทรงก็อาจสิตกอยู่ดอก ตอนกลางเว็นนี่เนาะพี่น้อง ครึ้มคักโพด คือว่าแล้วเนาะมันก็เข้าฤดูฝนแล้วเนาะพี่น้อง ตกก็ดีคือกันล่ะมันจะบ่ได้ร้อนเนาะครับ มาเก็บบรรยากาศฟ้าครึ้มๆอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรเนาะพี่น้อง มืดตึ๊บเลยเบิ่งดูพู้นน่ะ โอ้ถ้ามาหัวนี่นี่คัก อยู่เดะผมว่านี่ มืดคักพี่น้อง โอ้ย มืดครึ้มคักขนาดเลย มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ยว่าเป็นตาย้านขนาด ป๊าดเบิ่งดู มืดคักอีหลีพี่น้อง ฟ้าเป็นสองสีเลยพี่น้อง <laughs> ตกแท้ๆมื้อนี้ผมว่าบ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะครับพี่น้อง ว่าสิตกบ่ แต่ว่ามืดคักปานนี้ ผมว่านี่จั่งใดก็บ่เหลือแท้ๆพี่น้อง มืดขนาด เอา จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ